สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวดีๆของโครงการปันฝันปันยิ้ม ในมุมของโครงการและกิจกรรมที่ได้ทำเพื่อสังคมมาตลอด แปด ปีนะคะ โดยประธานโครงการปันฝันปันยิ้ม ดรณัฐพงษ์โมคพันธ์ แล้วก็ที่ปรึกษาโครงการคุณวรินทร์อุทุมพรค่ะ ยังอยู่กับเราเพื่อจะมาพูดคุยเรื่องของโครงการปันฝันปันยิ้มกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องราวเป็นอย่างไรไปชมค่ะสำหรับโครงการพันธกิจที่มุ่งเป้าเลย แล้วก็ผลตอบรับตอนนี้เป็นอย่างไร
จริงๆแล้วโครงการเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของการเป็นโครงการที่ยั่งยืนนะครับเราแบ่ง segment ของโครงการเนี่ยออกเป็นหกส่วนอันหนึ่งคือเรื่องการรักษาสองเรื่องการสานฝันการให้อาชีพนะครับเรื่องของการกีฬาการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิด ความสอดคล้องในเรื่องของโอกาสของคนเราโอกาสต่างๆอยู่นะครับหัวใจความสำเร็จของโครงการนั้นเนี่ยเราวัดที่การเปลี่ยนแปลงของชุมชนอย่างสิ่งที่จับต้องได้แน่ๆก็คือเราเห็นเคสของเด็กที่มีโอกาสที่จะเสียชีวิตแต่ก็ได้มีโอกาสดำรงชีวิตอยู่ณทุกวันนี้นะครับก็มีชีวิตอยู่ที่ยั่งยืนนะฮะ
ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะคะสำหรับโครงการก็เป็นประโยชน์จริงๆ
ใช่
แล้วก็เห็นว่าลงในส่วนของพื้นที่ที่เป็น วิสาหกิจนะคะที่เป็นภาคสังคม
ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วเรานิยามอย่างนี้ครับถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มบุคคลชาวบ้านนะครับที่เราจะเห็นที่เขาไปจดทะเบียนบริษัทการทำเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมเรื่องกัญชากัญชงนู่นนี่นั่นนะครับแต่วิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยต่างกันวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยจะต้องมีระยะเวลามีขอบเขตมีการทำงานที่อยู่มานานแล้วปัจจุบันเนี่ยมีร้อยกว่าๆเองครับไม่ถึงสองร้อยนะครับแต่ก็นั่นแปลว่า มันมีความ ต้องมีการควบคุมดูแลต่างๆต่างๆที่มีการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยแผนของเราเนี่ยในอนาคตปีหน้าเนี่ย คนที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise เนี่ยก็สามารถทำเรื่องของ ทำ funding ได้ทำเรื่องของการขายหุ้นต่างๆเพื่อที่จะ raise fund ต่างๆเป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชนได้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยก็กำลังปรึกษากับทางด้านของท่านที่ปรึกษานะครับคุณคุณผมเรียกท่านอานัทนะท่านวรินทร์เนี่ยท่านก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีโครงข่ายในเรื่องเกี่ยวกับ บุคคลที่เล็งเห็นความสำคัญของการให้โอกาสด้วยนะครับก็ท่านก็ให้เป็นที่ปรึกษามาตลอดนะตอนนี้ครับ
ทีนี้ถามในมุมของที่ปรึกษาบ้างนะคะ
ครับ
เห็นอะไรในโครงการนี้ถึงเข้ามาเป็นที่ปรึกษาคะ
ก็เห็นว่าหนึ่งเป็นการช่วยเด็กช่วยเหลือเด็กนะครับที่เขาเรียกว่าด้อยด้อยโอกาสนะครับอย่างที่เรียนบอกก็คือมีทั้งเด็กที่ขาดพ่อแม่ในการดูแลเด็กที่มาจากสถานพินิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็โครงการนี้ก็คือเป็นการต่อเติมและก็สร้างฝันนะครับให้เด็กที่ด้อยโอกาส อย่างเช่นเราอาจจะเรื่องของทำมาหากินนะครับจัดแหล่งพื้นที่ให้เด็กสามารถที่จะไปทำมาหากินได้ เช่นทำโครงการเกี่ยวกับการเกษตรยั่งยืนหรือเกษตรเพื่อปากท้องนะครับแล้วก็ต่อยอดไปยันเป็นเกษตรแปลงใหญ่เพื่อให้เขาสามารถอยู่ได้ในสังคม
อยากจะฝากอะไรถึงสิ่งที่ได้ทำมามุมความดีอะไรต่างๆรวมถึงแนวของโครงการเนี่ยค่ะ
เอ่อจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในโครงข่ายของโครงการนะครับเราแค่เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งเราคงไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับมหภาคได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือการบอกต่อนะครับทุกวันนี้เนี่ยเอ่อเราต้องบอกว่าเราโชคดีนะครับเราอยู่ในสังคมที่ความเชื่อมโยงด้านการสื่อสารเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับการบอกต่อก็ทำได้ง่ายมากขึ้นเช่นกันดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทุก มุมของในประเทศไทยต่างๆครับก็สามารถเป็นกระบอกเสียงในการทำความดีซึ่งกันและกันได้นะครับและนั่นก็เป็นจุดสำคัญของทางโครงการปันฝันปันยิ้มตลอดมาที่เห็นการบอกต่อเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ขออนุญาตฝากไว้อย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่าทางท่านผู้ชมครับเล็งเห็นว่าที่ไหนเนี่ยหรือสังคมใดหรือว่าหน่วยงานไหนนะครับที่เขายังต้องการการช่วยเหลือทั้งในเรื่องของสื่อทั้งในเรื่องของทุนทรัพย์ทั้งในเรื่องของความเชื่อมโยงด้านผู้สนับสนุนต่างๆเนี่ยครับทางโครงการก็ยินดีเป็นโซ่ข้อกลางนะครับเราก็อยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาที่ดีขึ้นของประเทศนี้กันครับ
แล้วทาง ท่านที่ปรึกษานะคะมองว่ายังไงอยากให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชม
ครับ ถ้าท่านคิดว่าโครงการปันฝันปันยิ้มนะครับเป็นประโยชน์นะครับแก่ส่วนรวมและสังคมนะครับถ้าท่านใดพอมีกำลัง นะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนหรือช่วยเหลือนะครับโครงการปันฝันปันยิ้มก็ยินดีนะครับในการเพิ่มศักยภาพให้กับเด็กที่รอนะครับโอกาสอยู่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆนะคะ ปัญหาของสังคมจะหมดไปถ้าคนไทยสำนึกดีเป็นคนดีของสังคม คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีทางททบห้าสำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ